สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่า by ปุ๊นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวไฟฉายโคตรแรงนะฮะไฟฉายโคตรแรง หรือ Ultrafire แท้นะครับ Ultrafire แท้รุ่น T6 นะฮะ Ultrafire แท้รุ่น T6 นะครับเห็นไหมฮะ ได้ดูนะฮะจะชัดรุ่น T6 นะครับผม ตัวนี้เขาเรียกไฟฉายโคตรแรงนะครับแรงมากจริง ปกติไฟฉายทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นหลอด cree ใช่ไหมฮะ ก่อนหน้านี้แรกๆก็จะเป็นหลอด LED สว่างขึ้นมาก็เป็น cree นะครับแล้วก็สว่างสุดนะตอนนี้คือพวกหลอดพวก T ทั้งหลาย T6 นะฮะ <coughs> นะครับ T6 เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะยาวประมาณ6นิ้วน้ำหนักเบานะฮะแรงแรงกว่าหลอด cree พอสมควรนะครับ ก็จะมีฐานชาร์จให้เหมือนเดิมนะฮะฐานชาร์จนะครับ เครื่องชาร์จไฟบ้านให้เหมือนเดิมนะครับชาร์จกับไฟบ้านได้เลยนะครับผม นะครับมีสายหิ้วนะฮะเรียบร้อยเลยนะฮะแล้วก็มีซองให้นะครับ มาในกล่องอย่างดีนะฮะ ฉายที่6มาในกล่องอย่างดีนะครับผม เนี่ยฮะ กล่องมีฟองน้ำรองเรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ ครบชุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เบาได้สว่างได้กระพริบได้นะครับ ซูมได้นะฮะซูมให้เป็นเส้นตรงก็ได้นะครับเนี่ยนะครับดึงขึ้นไปมันจะซูมเป็นเส้นตรงแล้วก็ กดลงมาก็ซูมกว้างได้นะครับผม หมุนได้นะฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยว <laughs> นะครับเราจะไปลองของจริงกันเลยนะครับ ให้ดูหลอดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ถ่านไปเลยนะฮะ ถึงนี้ออกมาก่อนนะไอ้นี่ใช้สำหรับใส่ถ่านธรรมดาถ่านไฟฉายก้อนเล็กๆนะฮะในตามเซเว่นมีนะครับ3ก้อนใช้แทนถ่านชาร์จก็ได้นะครับ พกสำรองเอาไว้ครับผม นี่นะฮะตอนใส่ถ่านเนี่ยเอาหัวเนี่ยลงเข้าไปข้างในนะฮะเข้าไปในหัวไฟฉายนะฮะข้างในเลย ปึ๊บนะครับเนี่ยนะฮะให้แบนๆอยู่ข้างนอก แล้วก็ปิดเข้าไปนะครับ เนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะไปลองเดี๋ยวไปลองพร้อมผมนะฮะในที่มืดจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอดึงโทรศัพท์ออกสักครู่นะครับผม เดี๋ยวออกไปพร้อมกับผมนะครับเหมือนเดิมนะฮะ หน้าบ้านผมนะครับก็ ไม่ได้เปิดไฟเหมือนเดิมนะฮะ ปิดมืดตื้อๆนะครับ นี่ครับ มืดเลยนะครับเนี่ยนะครับมีแค่แสงไฟจาก หลอดไฟของเสาไฟฟ้าอย่างเดียวนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เปิดไป อันนี้ผมซูมกว้างก่อนนะฮะอันนี้ซูมกว้างอันนี้คือสว่างจริงนะฮะ สว่างกว่าหลอดคลีนะฮะพอสมควรสว่างกว่าประมาณแบบเกือบเท่าตัวเลยครับเนี่ยครับ ถ้าใครเคยเห็นผมรีวิวหลอดคลีจะรู้ว่าอันนี้คือสว่างกว่าเยอะนะครับ แบบสุดๆเลยฮะ เขาเรียกโคตรซุปเปอร์ไฟฉายนะครับตัวเล็กน้ำหนักเบาด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะซูมนะฮะ ก็คือดันไปข้างหน้านะครับปุ๊บซูมเป็นเส้นตรงเห็นไหมครับเหลี่ยมเลยเห็นเป็นเส้นนะเห็นลำไหมฮะเห็นลำไหมครับ เห็นลำนะฮะ เห็นไหมครับเห็นไหมฮะเห็นลำไหมครับ นี่ครับไฟฉายโคตรแรงผมบอกแล้วโคตรแรงจริงๆนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองนี่ให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับเห็นกำแพงนะฮะถ้าคลิปดูที่แล้วจะเห็นว่ากำแพงอันที่แล้วกับอันนี้คือสว่างไปเป็นเท่าตัวเลยนะครับอันนี้ได้ประมาณ น่าจะประมาณเกือบ100 เมตรเลยครับเนี่ย ไกลมากนะครับต้องบอกว่าไกลมากเกือบ100 เมตรได้ครับผม นี่นะฮะ เห็นต้นมะพร้าวไหมครับนู่นนะครับ มะพร้าวตัวนี้ก็เข้าไป70 เมตรแล้วครับเนี่ย60-70 เมตรแล้วนะฮะ ยังสว่างเจ้าเลยไหมครับ เป็นเส้นเป็นลำเลยนะฮะ เบาได้ เห็นไหมครับ กระพริบได้นะครับผม แล้วก็แรงได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ไฟฉายแท้ Ultrafire นะครับไฟฉายดีๆเงี้ยราคาไม่แพงนะฮะหลักร้อยฮะไม่กี่ร้อยบาทนะครับเดี๋ยวราคาผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ